กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ป้าน้ากันอีกเช่นเคยนะผมกับ Channel phonphol นะครับผม และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะผมวันที่ทุกคนเฝ้ารอนะตัวละครตัวแรก Ultra นะผมของเกมนี้ได้ equipment ประจำตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Ultra Super Saiyan Goku นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเฝ้ารอนะครับผมสำหรับ equipment ประจำตัวของเจ้าตัวละครโกคูตัวนี้เนาะแต่สำหรับผมนี่ผมเฉยๆเนาะไม่ได้เฝ้ารออะไรแต่ว่าวันนี้เขาได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็รีวิวกันสักหน่อยนะครับผมทวนอีกสักนิดนึงเนาะตัวละครตัวนี้เป็นเกรด Ultra นะผมสีแดง melee type เนาะตัวละครตัวนี้ของผมมีทั้งหมด 5 ดาวแดงเนาะ art boost ยังไม่ได้อัพนะครับผมก็ในช่วงอีเวนต์ผมฟาร์มมาแค่นี้เนาะเพราะว่าตอนที่มันมาครั้งแรกๆมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะผมก็เลยไม่ได้ฟาร์มดาวตันนะครับผมต่อมานะผมมาดู stat คร่าวๆสำหรับตัวละครตัวนี้กันบ้างเนาะเลือดเนี่ยอยู่ที่2,37,000นะครับผม Strike Attack 257,000 Blast Attack 245,000เนาะ Strike Defense 165,000แล้วก็ Blast Defense เนี่ย164,000นะครับผมตัวละครตัวนี้มาจาก episode Freezer Saga ภาค 4 นะครับผมตัวละครตัวนี้มี tag ไซย่า Super Saiyan sonfamily แล้วก็ Event Exclusive นะครับผมก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมอาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะผมตรงที่การ์ด Ultimate นี่ไม่มีทะลุ Endurance เนาะทุกคนก็ อาจจะต้องใช้กันระวังสักนิดนึงนะสำหรับบางคนอาจจะลืมกันไปนะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะผมการ์ดเขียวเป็นระยะไกลนะครับผมการ์ดฟ้าเป็นระยะใกล้เนาะการ์ดฟ้าก็ไม่มีทะลุ Blast Armor นะครับผมการ์ดแดงก็ไม่มีนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นแบบจุดอ่อนของตัวละครตัวนี้นิดนึงนะครับผมนิดนึงนิดนึง โอเคต่อมานะผมทีมที่ผมจะเลือกใช้นะผมจะเป็นทีม Ultra 3ตัวนะผมมาจาก episode Freezer Saga ภาค 4 กันทั้งนั้นเลยนะครับผมตัวที่ 2 ที่ผมเลือกใช้นะผมจะเป็น Super Saiyan Goku เหมือนกันนะครับผมตัวละครตัวนี้ของผมมีทั้งหมด 7 ดาวแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาตัวที่ 3 ที่ผมจะเลือกใช้นะผมจะเป็น Ultra Full Power Freezer ตัวนี้นะครับผมตัวละครตัวนี้มีทั้งหมด 7 ดาวนะครับต่อมาทีมที่ผมจะใช้ buff นะผมตัวที่ 1 จะเป็น Super Saiyan Goku เนาะตัวที่2นะผมใช้เป็นโกคูไคโอเคนตัวนี้นะครับผมมา buff ให้ฟรีเซอร์เนาะตัวต่อมาตัวที่3นะผมใช้เป็น Super Saiyan 3โกคูนะครับผมแน่นอนนะผมตัวละคร supporter นะผมใช้เป็น 6 ตัวนี้เลยนะครับผม ต่อมานะผมมาดูกันที่ Equipment กันบ้างนะครับแน่นอนนะผมคอนเทนต์ในคลิปนี้นะผมเราจะมาดูกันที่ Equipment ชิ้นนี้นะครับผมเป็น Platinum Equipment ประจำตัวของตัวละคร Ultra Goku ของเราเลยนะครับผมซอสที่1นะผมจะได้ในเรื่องของ Base Health เนี่ย 30% Base Strike กับ Base Blast Attack เนี่ย 100% นะครับผมแล้วก็จะได้ในเรื่องของ Base Strike กับ Base Blast Defense เนี่ยอีก 100% นะครับผมซอสที่ 1 จะได้ในเรื่องของ Base เลือดนะครับผมแล้วก็ Damage การ์ดแดง Damage การ์ดเหลืองเนาะค่าพลังป้องกันการ์ดแดงค่าพลังป้องกันการ์ดเหลืองนะครับผมต่อมาซอสที่2นะผมจะได้ในเรื่องของ Inflict Damage เนี่ย 270% กับ Damage Guard 180% นะครับผมก็จะได้ในเรื่องของ Damage โดยรวมนะครับผมแล้วก็ค่าพลังป้องกันนะครับผมต่อมานะผมซอสที่3นะผมเวลาเรากดใช้การ์ดเขียวนะครับผมจะมีในเรื่องของเพิ่มคี 70% นะผมได้การ cover change นะผม 5 วินาทีเนาะได้ดราก้อนบอลเพิ่มอีก 2 ลูกด้วยนะผมอันนี้ใช้ได้ 1 ครั้งเนาะแล้วถ้าเกิดตัวละครของเรานะผมโดนฝั่งศัตรูตีนะผมจะทำการลดคีของฝั่งศัตรูด้วยนะผม 15 หน่วยเนาะต่อมาสล็อตที่ 4 นะผมสล็อตที่ 4 จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อตัวละครของเรา 7 ดาวแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวละครโกคูของเรานะผมทำการลงสนามนอกจะทำการจั่วการ์ดแดง 1 ใบนะครับผมเป็นใบถัดไปขึ้นมือ จะทำการเพิ่มเลือด 15%เพิ่มคี80 นะผมแล้วก็จะได้ในเรื่องของการ cover change ด้วย 5 วินาทีนะครับผมเงื่อนไขของ equipment ชิ้นนี้นะผมใช้ได้แค่ตัวละครโกคูตัวนี้เท่านั้นเนาะต่อมาชิ้นที่ 2 นะผมจะใช้เป็น Awaken Equipment ชิ้นนี้นะครับสล็อตที่ 1 นะผมได้ในเรื่องของ Base Strike Defense เนี่ย 9.65%กับ Special Move Damage 9.45%นะครับได้ในเรื่องของค่าพลังป้องกันการ์ดแดงแล้วก็ได้ damage การ์ดฟ้านะครับต่อมาสล็อตที่ 2 นะผมจะได้ในเรื่องของ Base Strike Attack เนี่ย 14.9%กับ Base Strike Defense เนี่ย 14.35% นะครับผมได้ในเรื่องของ damage การ์ดแดงแล้วค่าพลังป้องกันการ์ดแดงนะครับต่อมาสล็อตที่ 3 นะผมจะได้ในเรื่องของ Base Strike Attack เนี่ย 20% กับ Base Blast Attack เนี่ย 10% นะครับผมจะได้ในเรื่องของ damage การ์ดแดงแล้วก็ damage การ์ดเหลืองนะครับผมเงื่อนไขของ Equipment ชิ้นนี้นะผมใช้ได้แค่ตัวละคร saiyan ที่มาจาก episode Freezer Saga ภาค 4 เท่านั้นนะครับผมต่อมาชิ้นสุดท้ายนะผมจะใช้เป็นอันนี้เนาะสล็อตที่1เนี่ยจะได้ในเรื่องของ Base Health เนี่ย 12%เนาะ Base เลือดต่อมาสล็อตที่ 2 นะผมได้ในเรื่องของ Base Strike Defense เนี่ย 14.35% นะครับผมได้ค่าพลังป้องกันการ์ดแดงเนาะเงื่อนไขของสล็อตที่ 2 นะผมถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยมาจาก episode Freezer Saga ภาค 4 แล้วก็เป็น tag saiyan ด้วยเนี่ยเราจะได้เป็น pure เปอร์เซ็นต์ไปเลย 14.35% ให้กับ Strike Attack นะครับผมต่อมาสล็อตที่ 3 นะผมจะได้ในเรื่องของ Base Blast Defense เนี่ย 14.8% นะครับผมได้ค่าพลังป้องกันการ์ดเหลืองเนาะเงื่อนไขของสล็อตที่ 3 นะผมถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมของเรามาจาก episode Freezer Saga ภาค 4 แล้วก็เป็น tag Lineage of Evil ด้วยเนี่ยก็จะได้เป็น pure เปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับผม 14.6% ให้กับ Blast Attack นะครับผมเงื่อนไขของ Equipment ชิ้นนี้นะผมใช้ได้แค่ตัวละคร Freezer Saga ภาค 4 เท่านั้นนะครับผมก็ดูของแค่เจ้าโกคูก็พอนะผมส่วนโกคูอัลต้าอีกตัวผมใช้เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็อัลตร้าฟรีเซอร์ผมใช้เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครไม่ทันชิ้นไหนก็สามารถกด pause ดูได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้นะผมคิดว่าทุกคนน่าจะเฝ้ารอกันอยู่แล้วนะผมสำหรับ equipment ประจำตัวของมันเนาะสำหรับผมเนี่ยผมก็คาดหวังนิดนึงเนาะเพราะดูจากตัวเลขของ Platinum Equipment ก็ถือว่าเวอร์ใช้ได้เลยนะครับผมไหนจะได้ buff ใน PVP มาอีกก็ต้องมารอดูกันนะผมว่าจะเก่งมากน้อยขนาดไหนนะครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็ยังมีจุดด้อยนิดนึงตรงที่การ์ด ultimate ไม่ทะลุ Endurance เนาะทุกคนแล้วก็ตัวละครไม่มี Blast Armor เลยนะครับผมก็ใครที่ไปลองเล่นกันก็ อย่าลืมจุดด้อยมันในจุดๆนี้ด้วยนะผมเพราะมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าเนาะหรือ Equipment ประจำตัวที่เพิ่งมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มในส่วนตรงนั้นมาเนาะส่วนในเกมนี่จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม มาครับผมเกมที่1นะเจอเป็นทีมฟรีเซอร์ซาก้าเหมือนกันนะครับผม มาแต่ฝั่งตรงข้ามเขาเลือกใช้เป็นคูริลินเนาะทุกคนโอ้โหเปิดก่อนได้เป้า เวน ไม่เป็นไรทุกคนแทงไป ก็จริงๆผมชอบ art นะสำหรับตัวละครอัลตร้าตัวแรกของเกม ทำออกมาค่อนข้างสวยเลยทุกคน ไป ฮึบ ตุยท้องไหนดู damage ดิ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ฮึบ นี่ไงโอ้ damage ก็พอมีอยู่นะทุกคน เรา chain การ์ดแดงได้นะทุกคนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขากันโค chain การ์ดเหลืองเนาะ นี่ ไปซะ โอเคขี่หมดแล้ว นี่อาจจะเป็นข้อเสียตัวละครนิดนึงเนาะทุกคนตรงที่ มันไม่ค่อยมีเติมคีเท่าไหร่ถ้ามีเติมคีได้นี่แจ่มนะ ไปไปไป โอ้โหตีไม่เข้าเลยวะ unit gauge เขาเต็มพอดีด้วย เราล็อกตัวไปก่อนนะทุกคน ไปรัวๆไป รัวๆไปรัวๆไป โอเค ตุยท้อง มีการ์ดเขียวอยู่นะไปครับ นี่ไง อย่าโม้ซั่ว อย่าโม้ซั่วครับ ไปครับ แพ้สี่แล้วตีไม่ค่อยเข้าเลยเว้ย โอเคโอเคตีคุยลินเข้าอยู่ มาโกคูอัลตร้ามาโชว์ damage หน่อยสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดิกาฟ้าไปเลยทุกคน มาดู damage กันทุกคนโอ้โห 3.6 ล้าน ก็เอาเรื่องอยู่นะก็แรงอยู่นะ มา ฮึบหลบ หลบอีกทีโอเคพีวีมาสวยๆเลยทุกคน ขาดแล้วมาหนึ่งลูกนะได้ RR แล้ว เอาไปก่อนนะไปก่อนนะหนึ่งตัวจิ้มไปเลยทุกคน ฮึบ กัดแดงไม่ทัน โหแรงว่ะโหโคตรแรงเลยดูดิโอ้โหเดี๋ยว แรงมากแรงมากแรงมากเดี๋ยว โอ้โหใบการ์ดฟ้าการ์ดแดงใบเดียวแม่งเกือบครึ่งหลอด แย่ละเรียกเป็นฟ้าแดงเนาะทุกคน โอเคโอเคถูกสอง โอเคผิดแวนหนึ่งไม่เป็นไร มา หิวเลือดไปก่อนแม่งโคตรแรงเลยว่ะทุกคน โอ้ยโอ้โหโอ้โหใจเย็นพี่เดี๋ยวตายเอา tackle หน่อยไหม ฮึบ หลบอีกทีนึงสวยงามสวยงามเลยสวยงามเลย อย่างนี้สวยงามเลยครับ เรา chain การ์ดแดงไปเรื่อยทุกคน เพราะว่าเขากันโค chain ไม่ได้อยู่แล้ว นี่ไง main ability ไปเลยทุกคน มาดู damage การ์ด ultimate กันหน่อย เอ้า one shot หรือเปล่า one shot หรือเปล่าครับถ้า one shot นี่เวอร์มากครับทุกคนผมบอกให้ โอ้โห 6 ล้านไอ้เหี้ย โอ้ เกมพลาดไม่เป็นไรทุกคนสวยปิดเลยเกมนี้ หูแรงมากแรงจริงว่ะแรงจริง โอ้โห โอเคทุกคนเจอที่เกมต่อไปครับ
おめえの面見たかねえ。
มาทุกคนเกมที่2นะครับผม ฮึบ เออ ทำไมมันรอดีจังวะ เคไม่เป็นไรทุกคนแทงได้นะ พูดถึงจะว่าไปมันก็แทงดีอยู่นะทุกคนไม่ได้บางนะทุกคน ไปด้วยความที่เป็น stat ตัวละคร ultra ด้วยนะเนาะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่ละ แย่ละ สับตัวลงมาแทงก่อนเลย โอ้โหแรงมาก โอ้แรงแรงโคตร โอ้โหโดนเรา combo ด้วยแย่ละ เปิดเกมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเนี่ยทุกคนดูดิแทงได้เลยเนี่ย ไป รับไปก่อนรับไปก่อนให้เขา combo ไปก่อนเดี๋ยวพอถึงตาเราเดี๋ยวเรารถเดียวเลย โอเค พอยังพี่ให้ผมเล่นบ้าง combo ยาวเหลือเกิน โอ้ มาเอาหน้าไปถูซะหน่อย โอเคสวยงามโอ้โหโคตรแรงเลย แรงนะแรงนะบอกก่อนแรงนะโอเคล็อกตัวไปทุกคน เอา endurance เขาไปก่อนเลยปาบเรียบร้อย แรงนะครับบอกก่อนแรงนะครับ โอเคโอ้น่าดอก combo อ่ะมียังไงเขาก็ต้องเปลี่ยนตัวอยู่แล้วไม่น่าเลย จิ้มไปนู่น มาครับ น่าจะได้อีกพักนึง โอ้โดนพังการ์ดอีกเวนนี่ โอเคไปได้ดอก combo ด้วยเอ้า โอ้ยนิวลั่น <coughs> ปึ๊บ หลบให้หน่อยอีกทีนึง โอเคไม่เป็นไรช้าไปนิดนึง ปึ๊บ skill check 976ยังไงโอ้โห976ก็ยังไม่พอนะฮะช็อตนี้ โดนอีกแล้วกู <laughs> โดนลำยาวๆเลยคันนี้ โอ้ตาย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  โอเคไม่เป็นไรทุกคนขาดน้ำบอลลูกเดียวนะได้อาร์โอเคได้ขาด combo สวยงาม สวยสวย ฮึบตัวท้อง แม่ไม่ค่อยมี damage เลยเว้ย โอ้ ฮึบ หลบอีกทีสวยงาม สวยงามเลย เหมือนที่คุยกันไว้ โอ้โห ดูดิมันตีโกลเด้นคูดโคตรแรงเลยทุกคนโอ้โห เชื่อแล้วว่า equipment มานี่ชุบชีวิตเลยเนี่ยมาอาไปเลยทุกคน ปิดไปก่อนเนาะสำหรับโกลเด้นคูด ไม่น่าเลือกเขียวหรอกมั้งฝั่งตรงข้าม ยังไง โอเค สวยงาม มาดู damage กันนะทุกคนว่าจะได้เท่าไหร่ ขอสัก7 ล้านได้ไหม7 ล้าน คุณคูเป็น Defense Type นะทุกคน มาดูกันซิว่า damage เราจะเท่าไหร่7 ล้านขึ้นไหมอู้ 10 ล้าน โอ้โหคิดได้เข้า13 ล้านนะเดี๋ยวมันเวอร์จังวะ เออ เก่งเว้ย สมแล้วกับที่ทุกคนรอคอยนะทุกคน <laughs> ไปกระฟ้าไปเลย แรงมาก พอไหมเนี่ย โอ้ขาดนิดหน่อย เอ้า ติดเฟนนะ ยังไง ไปครับ การ์ดเหลืองไปทุกคน สวยงาม อ๋อโดนล็อกตัว เวนเอ้ย โกคูสับตัวทันไหมไม่ทัน ไม่เป็นไร หลบ
どうなっても知らねえぞ。
กดการ์ด ultimate ไปเลยทุกคนแหมโดนแท็บ โอ้โห แย่ละ เหลือ77 วิ พอแล้วพี่ พอแล้ว พี่อย่าเล่นแรงเอาผมเกิน แม่โดนการ์ดเหลือง หมดยัง น่าจะโจอีกใบ นั่นไง แม่งเอ้ย พอแล้วพี่ พอแล้ว ตีไม่เข้านะ จังหวะนี้เราแทงได้ยาวๆนะ บอกก่อน เกิน60 combo แล้วด้วยเนี่ย damage ไม่มีละ โอเค แม่ง RR เลย ตามนั้นนะพี่ R ก็ R เรามี endurance อยู่แล้วทุกคน ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเลย โอเค damage ขออย่าเยอะก็พอ เดี๋ยว damage เยอะแล้วเป็นปัญหา เท่าไหร่เนี่ย6 ล้านก็เอาเรื่องอยู่ หน้าไปถู เฮ้ย มา skill check ฮึบ943โอเค สวยงาม ไปครับ มา โอ้โห เอาอยู่จริงๆเว้ยโกคูตัวนี้
謝っても許さ
มาทุกคน เราใช้การ์ด ultimate ทีเดียว
お前の
โอเค เรียบร้อย ไม่น่ารอดนะ ชนะ4เลย <laughs> น่าจะ one shot หมด ไอ้พวกตัวเหลืองเนี่ย โอ้ เรียบร้อยดูดิ โอ้แรงมาก เจอที่เกมต่อไปครับผม
面は見たかねえ。
มาครับผมเกมที่3นะ เจอเป็น Triple Ultra นะทุกคน โอ้โห ดู intro เปิดตัวดิ โอ้โห แม่งโคตร OG เลยวะ intro เปิดตัวนะ โคตรแบบ โคตรเท่อะโอ้โห โดนล็อกการ์ด โอ้ย ตายตายตาย กะจะทำ damage ยาวๆสักหน่อยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรทุกคน ไป จิ้มไป ไม่ค่อยเจอ Ultra เบจิต้า4เท่าไหร่นะตอนนี้ ด้วยความที่ทีม GT มันไปไวอะทุกคนมันไม่ค่อยมีตัวละครให้เล่นเท่าไหร่เนาะ ถ้าเล่นก็อาจจะต้องเล่นทีมไซย่าอะไรอย่างงี้ ฮึบโอเคสวยงาม ก็ไม่รู้ว่า part 2 part 3ทีม GT จะ comeback ด้วยนะ ต้องรอดูกันทุกคน แต่จะปล่อยมาแค่เบจิต้ามันก็ยังไงอยู่วะ ก็มีสิทธินะที่ part 3จะเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่า4ทุกคนก็ต้องรอดูกันนะ เผื่อๆอาจจะเป็นภาคไดมาก็ได้ใครจะไปรู้ โอเค ไม่เป็นไรทุกคนรับไปก่อน รับไปก่อน รับได้อยู่แล้วตัวละครเราแทงดี จิ้ม2รอบติดเลยเว้ย การไม่จั่วเหรอ โอ้โหแต่ damage เบจิต้ามันก็น่ากลัวอยู่ดีอะทุกคนเปลี่ยนก่อนดีกว่า ดูดิโอ้โห damage เบจิต้าแม่งโกงโกงไอ้เหี้ย เป็นอีกตัวหนึ่งที่รีด damage ดีมากเลยนะทุกคนโอ้โหชิบหายโดนพังนักบอลอีก พี่พอแล้วพอแล้วพี่ เรามี cancel buff อยู่นะทุกคนฉะนั้นก็แทงไปเลย เปลี่ยนตัวรับรองตายแน่ไม่เปลี่ยนด้วย โอเค อ๋อ พอแล้วให้กูเล่นบ้าง คลิป showcase กูเฮ้ยไม่ใช่คลิปมึง <laughs> จิ้มไปเลยทุกคนปาบ หลบหลบหลบโอ้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แย่ละ สงสัยต้องปล่อยฟรีเซอร์มั้ง แทงได้ไหมเนี่ยโกคู โอ้โหแทงไม่ได้ โอ้ เปลี่ยนตัวก่อนทุกคนเอามาแทงก่อนโอเค เจอตัวสีเหลืองก็สบายๆแต่แม่งเปลี่ยนไงประเด็น พอแล้วพี่มัน50 combo แล้วเนี่ย โอ้ พอแล้ว ให้ผมเล่นบ้าง โอ้ยเฮียเราพลาดไม่ได้แล้วพอทุกคนถ้าเราพลาดนี่ แย่แน่ โอ้ยพอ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 ใจเย็นใจเย็น ฮึบ ยังไงเนี่ย หลบหลบอีกทีนึงโอ้โหกูว่าแล้วว่ามึงต้องทำอะไรแบบนี้ โอ้ยโดนล็อกตัวอีกโอ้ยแย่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  มาทุกคนดับ combo ไป โอเคเรียบร้อยดับ combo มาทุกคน combo ต่อ โหเราแรงนะเราแรงนะมาดู damage กันฟ้ากันหน่อยทุกคน ปาบโอ้โห เชื่อ 3,200,000โอ้โหปิดเลยเบจิต้า ใช้เคียวกาดเป็นที่เรียบร้อย คู่แรงมากว่ะแรงจริงว่ะ คือถ้าได้โอกาสตีนะบอกเลยว่าตัวนี้แม่งทำ damage โคตรดีเลยทุกคนโอ้โหแย่ละ เราโดนล็อกตัวด้วยสงสัยได้ใช้เคียวโอกาส โอเค ย่ำได้ย่ำได้ ย่ำได้นะ อย่าเล่นพลาดแล้วกัน เล่นพลาดแล้วถึงทีเรา โอเค พูดไม่ทันขาดคำ ไปเลยครับ ล็อกตัวด้วย อย่างนี้ปิดไปก่อนเลยเบจิต้า สวยงาม ฮึบ เอ้ย พี่ใจเย็น แมวหน้า อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อย ไป โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห โดนยาจิโร่เบะขัด โอ้ ตั้งแต่เล่นมาผมเคยโดนแค่ขัดครั้งนี้ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ย โอ้โห เงื่อนไขทำงานนะ โอเค ไม่เป็นไร แม่งปวดว่ะ ไอ้เหี้ยเสียจังหวะเลย น่าจะโดนอีกยาวๆเลยมั้งเนี่ย 50-60 คอมโบได้ แย่แย่แย่เหลือ60วิสุดท้ายด้วยทุกคน เราขาดน้ำบอล1ลูกนะ แต่ฝั่งตรงข้ามก็อาพลาดไปแล้ว ไม่น่าจะได้เร็วๆนี้นะ แต่ก็ไม่แน่ โอเค หมดละ หมดละ 64 คอมโบ สวยงาม สวยงามเลย หลบแบบนี้ ล็อกตัวไปทุกคน โกคูมา ทำ damage หน่อยลูก เรามี RR ทุกคน ใช้ดูแลเรียบร้อยแล้วด้วย ไป RR ไปเลย เลือกเป็นการ์ดแดงนะทุกคน มาดูกันว่า R สำเร็จไหมนะ ขอดู damage หน่อยวะ โอ้โห ก็ยังจะเลือกถูก main ability ไปเลย หลบให้หน่อย โอ้โห แย่เลย เฮ้ย ไอหมอนี่มันใช้ได้ว่ะ โอ้ เมื่อกี้กลับปิดเลยนะ one shot เนี่ย แม่งเอ้ย แย่แย่แย่ โอเค ไม่เป็นไรทุกคน ไม่น่าตายนะ ดูจาก damage ที่เขาสร้างมาเมื่อกี้แล้ว ตัวละครเราจะแทงไหวอยู่ ไหวไหมเนี่ย โอ้ โอ้ เกือบ โอเค มา ตาเราแล้ว ตาเรา อึ๊บ จิ้มไปทุกคน เอากันโคเชนก่อน ไป โอ้โห โดนล็อกตัวอีก จิ้มไป ไปไปไปเออ สวย รายการแบ่งอีกใบ ไปครับ มา เหลือ3-1โอ้ย ตายหาแล้ว โอ้โห คีบหมด แล้วการ์ดแดงเพิ่งจั่ว เวนเอ้ย เมนบิลิตี้ไปเลย หลบ โอ้โห แม่งไม่จำเว้ย ตึ๊บ หลบ โอ้ย โอ้โห การ์ดเขียวอีก เค 6 วิ ไม่น่าทำอะไรได้แล้วทุกคน สับตัวนี้มาแทงแล้วกัน มา ต้องไปว่าที่ damage แล้ววะ ก็สูสีอยู่นะ โอ้โห แล้วโดนการ์ดฟ้าอีกด้วย แต่ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็แทงดีอยู่ โอ้โห ชนะแบบฉิวเฉียดทุกคน โอเค เจอที่เกมต่อไปครับผม มาครับผมเกมที่4นะ ก็เกมสุดท้ายแล้วนะทุกคน มา ปึ๊บ โอเคจำสวยงามเลย สวยงามเลยช็อตนี้ โอ้โห ดู damage ดิทุกคน โอ้โห damage แม่งซัดไม่เลี้ยงจริงว่ะตอนเนี้ย <laughs> หลบ หลบ โอเค หลบให้อีกทีก็ไม่ได้ ก็คลิปสุดท้ายแล้วผมฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะผมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ก็จะพยายามปั้น คลิปมาแบบว่าเยอะๆหน่อยนะช่วงนี้ทุกคน เพราะว่าเป็นช่วง Legend Fest ด้วยเนาะ ก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับผม มีอัปเดตให้ดูทุกคลิปทุกอาทิตย์แน่นอน สำหรับใครที่รอทีมโกจิต้ากับจานิมบ้าอยู่ก็รอสักครู่หนึ่งนะทุกคนไม่นานเกินรอนะ ก็เป็นทีม Saga from the Movies นะ ขออนุญาต spoil ไว้ก่อนเลย มา ไป มาดู damage การ์ดฟ้า โกลเด้นคูดเหรอโคตรแรง แรงมากอะแรงจริง เราได้ตุยทองด้วยมาดู damage กันทุกคน ปาบ โอ้โห โอ้ ร้องไห้อะ โดนทีร้องไห้อะ โอ้โห ไม่ sidestep เว้ย ก็พูดภาพรวมของตัวละคร ultra goku สักนิดหนึ่งเนาะที่เพิ่งได้ equipment มานะ ถามผมผมไม่ได้คาดหวังอะไรตั้งแต่แรกนะ แต่ว่าพอมาลองเล่นเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง เก่งเลยนะ เรียกว่า equipment ชุบชีวิตได้เลยนะทุกคน ผมว่านะ เผลอๆจะติด top 10 เอานะตัวละครโกคูตัวนี้เนี่ย คือ มันก็จริงอยู่ทุกคนที่มันมีจุดด้อยตรงที่ว่ามันไม่มีแบบ blast armor หรือว่าไม่มีแบบทะลุ endurance อะไรพวกนี้เนาะ จริงๆตัวละครอัลตร้าเนี่ยมันควรจะมีเนาะแต่ว่าตัวละครโกคูตัวนี้มันไม่มีนะด้วยความที่มันเป็นตัวละครฟรีและเป็นตัวละครเก่าด้วยแหละ แต่ถามผมเนี่ยด้วย damage ที่มันให้มานะตอนนี้นะ คือ มันแรงพอที่จะเล่นแบบซัดกับทีมอะไรก็ได้ทุกคน ขนาดตัวละครใหม่หน้าตู้ที่แบบมี buff อยู่ตอนนี้โดนมันตีก็ มีเสียวอยู่อะ ก็ต้องหวั่นบ้างอะ ถ้าถามผมนะก็เป็นตัวฟรีที่แก้ขัดได้นะสำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นทีมอะไรนะสำหรับคนที่แบบเปิดตัวละครใหม่ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย สามารถเอามาซัดกับตัวละครใหม่ได้เลยโกคูตัวนี้เนี่ยดู damage ดิทุกคนนี่คือตีโกจิต้านะ ไอเนี่ยโกเทนคูนี่ก็ตัวใหม่ดูดิโอ้โหแม่งตีแบบ damage โคตรแรงเลยทุกคน คือต้องยกให้พี่แกจริงๆว่ะ คือเก่งจริงโอ้ยโอ้โหผมแทบเกินว่ะ เก่งจริงเก่งจริงแต่อย่างที่ผมว่าเนี่ยทุกคนข้อด้อยมันก็มีอยู่แค่ประมาณนั้นเลยเนาะ อ๋อจะมีข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมที่ผมใช้มา 3-4 เกมนี้เนาะที่แบบรู้สึกได้เลยอะก็คือ จะไม่ค่อยมีแบบเพิ่มคีเท่าไหร่เนาะแล้วตัวละครมันก็ชาร์จคีค่อนข้างช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องแบบ manage คีนิดนึงเนาะ โอเคเลือกผิดด้วยชิบหายละกู แต่โดยรวมภาพรวมนี่ใช้ได้นะแจ๋วเลยแจ๋วเลย โอเคมาทุกคนตั้งใจเล่นก่อนเดี๋ยวจะแพ้ละ <laughs> เวนเอ๋ยโอเค เฮ้ยโอกาส12 ล้านเวน มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา เฮ้ยรีบกดไปไหนใน main ability เนี่ย90 วิ แม่งเร่ง Rising Rush เนี่ยทุกคน แม่งเลยกด main ability เอา Dragon Ball 2 ลูก โอเคทุกคนปิดไปก่อนตัวหนึ่งนะเหลือ3 ต่อ 2ฮึบ หลบให้หน่อยจำเฮ้ย เมนไปเลย หลบให้หน่อยหลบให้หน่อย โอ้โหไม่หลบเว้ยใจแม่งได้จัด โอเคออกเลยเจอที่คลิปต่อไปแล้วผมจุ๊บ
俺が宇宙一なんだ。